สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับอของ Motorola จี พี ที เก้าแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola จี พี ที เก้าแปด นะครับตัวนี้นะครับ มีถามมาหลายท่านนะครับว่า มันไม่มีหน้าจอไม่มีปุ่มกด แล้วมันจะใช้งานยังไงนะครับอ่ะตัวนี้บอกอีกนิดหนึ่งนะครับว่าการบันทึกช่องต้องทำผ่านคอมเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับ อ่ะตัวนี้นะครับอ่าทั้งหมดมันก็จะมี อ่าสีสีด้วยกันนะครับตัวนี้ มีสีแดง อ่า สีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับมีสีสีให้เลือกนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มอ่าการใช้งานเบื้องต้นพร้อมกันนะครับอ่ะ เอามาปุ่มแรกนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มขวามือตัวนี้ปุ่มปิดเปิดนะครับอ่าเปิดก็หมุนไปทางขวานะครับปุ๊บอ่า อ่าหมุนไปทางขวาแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยครับมันก็จะแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงอ่าลดเสียงนะครับตัวนี้เพิ่มเสียงก็หมุนไปทางขวาอ่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับอ่า
Two.
อ่า รีเสียงก็อ่าหมุนมาทางซ้ายนะครับก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับอ่าตัวกลางนะครับสำหรับปุ่มกลางจะเป็นปุ่ม ปรับเปลี่ยนช่องนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับปรับเปลี่ยนช่องเนี่ยครับ
Four,
อ่านะครับ
five,
ทั้งหมดนะครับมันมีหนึ่งร้อย ยี่สิบแปด
four, three,
ช่องนะครับเนี่ยครับอ่าหมุนไปทางขวาก็เพิ่มช่องนะครับเนี่ย
four, five.
เพิ่ม อ่า เอา เสียงดีนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวฟังอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยว
Four,
อ่าหมุนมาทางซ้ายก็คือลดช่องนะครับเนี่ยครับอ่า
three, two, one,
อ่า เนี่ยครับ
one hundred and twenty-eight.
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ช่องนะครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ช่องนะครับอ่าปุ่มแรกก็ไปแล้วนะครับปุ่มแรกปุ่มปิดเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มที่สองก็คือปุ่มอ่า เพิ่มช่องนะครับอ่าลดช่องนะครับอ่าให้เลือกนะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มมอนิเตอร์นะครับสำหรับอ่าเช็คลำโพงว่าดีไหมนะครับตัวนี้นะครับอ่าให้ตัวนี้นะครับให้กดไปหนึ่งทีนะครับปุ่มมอนิเตอร์กดไปหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่ามันจะซ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิด volume นะครับ อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเนี่ยครับในการเช็คว่าลำโพงเราดีไหมนะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะปุ่มมอนิเตอร์นะครับ ออกจากมอนิเตอร์ก็กดหนึ่งทีครับอ่าแค่นี้เองนะครับอ่าไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ก็จะเป็นการอ่า ล็อกเครื่องนะครับวิธีอ่าล็อกเครื่อง อ่าวิธีล็อกเครื่องก็มอนิเตอร์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับอ่ากดแช่ไว้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับอ่าเรามาทำพร้อมกันนะครับ อ่าวิธีล็อกเครื่องนะครับให้ปิด อ่าปิดเครื่องนะครับปิดเครื่อง แล้วก็กด โมนี้ตัวนี้แช่ไว้นะครับ มันจะได้ยินเสียงดังตึ๊ดแล้วก็ปล่อยมือนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับกดมอนิเตอร์แช่ไว้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับวิธีล็อกเครื่องนะครับปึ๊บ อ่ามันตึ๊ดแล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับตัวนี้อ่านะครับ
One hundred and twenty-eight.
อ่าสักพักนะครับมันก็จะ ล็อกเห็นไหมครับอ่ามันจะล็อก พอมันล็อกเสร็จนะครับมันก็จะไปไหนไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็คือ มีรับกับส่งได้เท่านั้นนะครับวิธี ล็อกเครื่องนะครับ ปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมนะครับปลดล็อกก็ปิดเครื่องครับปิดเครื่อง ปิดเครื่องก็กดแช่เหมือนเดิมครับทีนี้มันจะได้ยินเสียงตืดๆได้ยินสองทีนะครับอ่าทำพร้อมกันนะครับกดโมนิแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับวิธีปลดล็อกนะครับเปิดเครื่องปุ๊บ อ่ามันจะได้ยินเสียงตืดๆแบบนี้นะครับ
One hundred and twenty-eight.
อ่านะครับ แล้วมันก็ไม่ล็อกอีกเลยเห็นไหมครับอ่า ก็คืออ่าวิธี อ่าล็อกเครื่องปลดล็อกเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูดิว่า สัญญาณมันยังไม่เข้านะครับน่าจะยังไม่คุยกันนะครับ อ่ะอ่ะไม่เป็นไรต่อเลยนะครับทีนี้ ต่อไปจะเป็นการสแกนนะครับการสแกนนะครับ อ่าอันนี้ผมอ่าตั้งสแกนไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับตั้งสแกนไว้นะครับสี่ช่องนะครับ วิธีสแกนก็ทำเหมือนเดิมครับก็ปิดเครื่องครับปิดเครื่อง เสร็จแล้วก็กดโมดิเหมือนเดิมครับ อ่ากดแช่ไว้แล้วก็อ่าเอาใหม่นะครับ ยังนะครับยังไม่เสร็จนะครับเอาใหม่เปิดเครื่องก่อนนะครับ วิธีสแกนนะครับ
One hundred and twenty-eight.
ให้เลือกให้เลือกไปที่ช่องสิบหกนะครับ
Seventeen,
อ่าไปที่ช่องสิบหกไปที่ช่องนี้นะครับเนี่ยครับ
sixteen.
ได้ช่องสิบหกแล้วก็ปิดเครื่องนะครับวิธีสแกนนะครับปิดเครื่อง ให้กดโมนี้ตัวนี้แช่ไว้นะครับกดแช่ไว้ ให้มันตืดทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยมือนะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็ปล่อยมือนะครับทีนี้
Sixteen.
อ่าทีนี้มันจะวิ่งสแกนเห็นไหมครับ มันจะวิ่งสแกนพอมันมีความถี่เข้ามามันก็จะหยุด หยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับอ่า อันนี้จะจะเป็นคลื่นแทรกนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวลองจากตัวนี้เลยนะครับอ่ะ อ่าลองอ่ะกดเข้ามาปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับช่องที่สอง เทสเทสเปิดไว้ก่อนนะครับ อ่าเสร็จมันก็จะวิ่งต่อนะครับ อ่าทีนี้จะมาอ่าช่องที่หนึ่งนะครับกดไปช่องที่หนึ่ง เทสเทสเทสอ่าเห็นไหมครับเนี่ยครับมันก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับ
กลางศูนย์สี่
อ่าเนี่ยครับ มันก็จะวิ่ง
เดี๋ยวชอบสี่ห้าศูนย์สามหก
อ่าเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งต่อนะครับ อ่าอันนี้มันก็จะเป็นการล็อกเครื่องด้วยนะครับอ่านะครับถ้าเราสแกนมันจะล็อกเครื่องด้วยนะครับอ่าบอกก่อนนะครับ
สิบห้าสี่สามหนึ่งห้าสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามหก
อ่านะครับ ปลดล็อกนะอ่าวิธียกเลิกสแกนเนี่ยก็คือให้ปิดไปเลยครับปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับอ่า ยกเลิกสแกนนะครับ ก็ปิดเครื่องนะครับ อ่า แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ปุ๊บ อ่า
Two.
แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลอง
One, one hundred and twenty-eight.
อ่าเดี๋ยวจะลองฟัง รายงานนะครับ ว่าเสียงมันขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้
ผู้โดยสารศูนย์ศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
อ่าเนี่ย ฟังนะครับ เนี่ยครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เวลาเราสแกนปุ๊บเนี่ย มันจะล็อกด้วยนะครับ อ่า บอกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาปลดล็อกทีหลังนะครับ อ่า โอ้ ตอนนี้ยังไม่คุยนะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลดล็อกกันก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้มันล็อกอยู่ใช่ไหมครับ ปลด
ผู้โดยสารศูนย์ศูนย์หนึ่งห้วยขวางศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งวสิบห้ารัชดา
อ่าเนี่ย โอ้เสียงดีครับนี่เสียงดี นี่ขนาดเปิดนิดเดียว
ตรวจสอบเหตุวสี่สี่ ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
เนี่ยครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ อ่า เสียงดี อ่า เดี๋ยวฟังอีกนิดนึงนะครับ
มักกะสันศูนย์ศูนย์สี่ไป สาวตีร่วมรัชดายี่สิบสี่ศูนย์ศูนย์สามแปด
เนี่ยครับ เอ้า เสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงดี อ่ะ ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกก็ให้ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดแช่มันก็จะได้ยินสองตืดนะครับ อ่า กดแช่แล้วก็เปิดนะครับ ปึ๊บ อ่า ตืดๆ แล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับ
One hundred and twenty-eight.
อ่า นี่ครับ อ่า วิธี อ่า ล็อกเครื่อง ปลดล็อกเครื่องนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ อ่า ครับ รีวิว อ่า การใช้งานเบื้องต้นมันก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้นะครับ อ่า ไม่มีซับซ้อนนะครับ อ่า ใช้งานง่ายด้วยนะครับ อ่า เราใช้ช่องไหนก็ปรับช่องให้
One,
เนี่ยครับ ปรับช่องให้ตรงนะครับ
one hundred and twenty-eight.
อ่า ปรับให้ตรงกันแค่นั้นก็ใช้งานได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ